สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มีหมอเด็กโดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะดิฉันกชกรปรังสีรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะแน่นอนค่ะวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านโสตศอนาสิกนะคะของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของเด็กนอนกรนนะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงปัณรสีบุญยบุตรนะคะซึ่งคุณหมอจะมาให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับประเด็นนอนกรน การนอนกรนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะนอนในวัยผู้ใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ในเด็กของเราก็สามารถเกิด
เด็กก็กรนได้
ก็กรนได้แล้วก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าการกรนในเด็กเนี่ยเอ๊ะมันจะมีอันตรายหรือเปล่ามันจะมีคุณพ่อคุณแม่ในข้อสงสัยเนาะว่าเอ้ย เวลาผู้ใหญ่เรานอนกรนเนี่ยอาจจะแบบเหนื่อยล้าเหนื่อยเมื่อยล้าทำงานเหนื่อยพักผ่อนน้อยแต่เด็กล่ะจริงๆแล้วเขานอนมากกว่าผู้ใหญ่ทำไมเขายังนอนกรนอยู่หรือว่ามันมีภาวะหรือปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลให้ลูกของเรานอนกรนใช่ไหมคะฉะนั้นต้องรบกวนให้คุณหมอเนี่ยมาไขข้อข้องใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้หน่อยนะคะก็
อืม อืม โอเค โอ
อย่าลืมคุณผู้ชมที่รับชมตอนนี้ก็หนึ่งเลยก่อนที่จะรับฟังประโยชน์ดีๆก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะฉะนั้นเราพูดถึงอาการเนาะคุณหมออาการนอนกรนนี่คืออะไรแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องมารู้จักก่อนเนาะว่านอนกรนเป็นยังไงก็คือ
อ่า
เด็กก็จะกรนเหมือนผู้ใหญ่นี่แหละค่ะก็คือเวลานอนก็จะหายใจเสียงดัง
อ่า อ่า
อ่ากรนเป็นประจำบางคนก็จะมีอ้าปากหายใจได้
อ่า
นะคะหรือว่าบางคนก็ ไม่สุขสบายกระสับกระส่ายพลิกไปมา
อืม
บางคนถ้าเป็นเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
มีหยุดหายใจกรนๆอยู่ก็เงียบไปแล้วก็สะดุ้งเฮือก
อ๋อ อืม อ๋อ
แบบนี้ แสดงว่าก็คือเป็นเยอะแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
โดยมากแล้วเนี่ยก็คือเด็กเนี่ยสาเหตุมันมักจะเกิดจากการที่มีภาวะของต่อมทอนซิลที่อยู่ในช่องคอนะคะแล้วก็ต่อมอะดีนอยด์ที่อยู่ด้านหลังโพรงจมูกค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
มีขนาดที่ใหญ่ หรือโตกว่าปกติพอมันโตปุ๊บมันทำให้ช่องทางเดินหายใจตีบแคบพอตีบแคบก็เกิดเป็นเสียงกรนขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้ภาวะภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบ
อืม
จมูกบวมพวกนี้ค่ะจะทำให้เด็กมีอาการคัดแน่นจมูกก็จะมีอาการนอนกรนได้เช่นเดียวกันภาวะนี้ก็พบได้บ่อย
อืม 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 อ่า อ๋อ
ภาวะอื่นๆก็อย่างเช่นเด็กอ้วนๆตัวใหญ่ใช่อ้วนๆเด็ก
อ๋อที่มีภาวะโรคอ้วน อืม
เนื้อเขาเยอะ
เนื้อเยอะอ่ะ
เวลานอนเนี่ยกล้ามเนื้อมันหย่อนก็เลยทำให้ทางเดินหายใจปิดแคบ
อ๋อ ตีบแคบ
หรือว่าเด็กที่มีภาวะที่ผิดปกติของโครงสร้างใบหน้า
ค่ะ
คงอาจจะมีกระดูกหน้าที่เล็กคางสั้นลิ้นโตพวกนี้ก็จะทำให้ทางเดินหายใจแคบแล้วก็มีภาวะนอนกรนได้ค่ะ
อืมจริงๆมันก็มีหลายปัจจัยอย่างที่คุณหมอบอกเนาะ
ใช่ค่ะอืม
เนาะก็มีทั้ง เขาเรียกว่าสรีระร่างกายโรคประจำตัวเนาะมันก็มีหลากหลายสาเหตุนะคะยิ่งในปัจจุบันนี้อย่างที่คุณหมอบอกว่าเอ๊ะเด็กที่มีภาวะโรคภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะสามารถส่งผลให้นอนกรนได้แล้วโดยสภาพแวดล้อมเราในปัจจุบันเนาะทุกวันนี้
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
PM 2.5 เนี่ยสูงเกินมาตรฐานมากๆนะคะซึ่งคนชีวิตในเมืองอ่ะมันหลีกเลี่ยงค่อนข้างลำบากมากๆฉะนั้นเราก็ต้องดูแลทั้งร่างกายรวมถึงจิตใจด้วยนะคะอ่ะ
สูงมาก อืม
ฉะนั้นคุณหมออธิบายเรื่องของนอนกรนมาแล้วเริ่มเห็นภาพแล้ว
อ่ะ
เนาะแล้วก็สาเหตุก็พอรู้แล้วแต่ว่าเด็กที่มันมีโอกาสเสี่ยงอะ
อ่าโอเค
นอกเหนือจากสาเหตุที่คุณหมอบอกมาอันเนี้ยมันมีโอกาสเสี่ยงหรือปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกไหม
อืม โอเคโดยปกติเนี่ยนอนกรนมันก็ต้องมีเลเวลเนาะตั้งแต่เป็นน้อยๆจนถึงเป็นเยอะๆแต่ก็ต้องบอกไว้เลยว่าบางส่วนกรนแต่ไม่ได้ถือว่าเป็นปกติ
อ่า อ๋อ
10%
ค่ะ
เด็กมีอาการนอนกรนได้น้อยๆกรนแค่บางวัน
อ่า
อาจจะ1-2ครั้งต่อสัปดาห์
อืม
แต่ว่าเด็กที่มีอาการ กรนจะมีอยู่สัก1%เท่านั้นที่มีภาวะที่เป็นเยอะเขาเรียกว่าภาวะหยุดหายใจ
อ่า
อันนี้เป็นเยอะนะคะ ทีนี้ อีกคำถาม
ก็คือเรื่องของโอกาสเสี่ยง
อะไรนะ โอกาสเสี่ยง
อ่า
ก็คือเด็กเด็กเล็กในชั้นอนุบาล จนถึงประถมต้นนะคะก็คือ 2ขวบจนถึง8ขวบพวกเนี้ยเขาจะมีภาวะที่เป็นต่อมทอนซิลอะดีนอยด์ที่โต
อ่า อ่า
เมื่อเทียบกับอายุของเขาแล้วเด็กในวัยเนี้ยมักจะป่วยบ่อยเพราะว่าเพิ่งเข้าโรงเรียนอาจจะ
อ๋อ อืม เออภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรง
ภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรงเดี๋ยวป่วยแล้วหายแล้วก็เป็นใหม่ก็ทำให้ต่อมทอนซิลอะดีนอยด์โตแล้วโตอีก
อืม อ๋อ
พวกเนี้ยค่ะก็จะทำให้มีอาการเป็นปัจจัยเสี่ยงของอาการนอนกรน
อืม
อายุน้อยนะคะต่อมโตอันที่สองการป่วยบ่อยๆติดหวัดซ้ำๆ
อืมอายุน้อยอืม อ๋อ
แบบนี้นะคะภูมิแพ้นะคะ
อืม
จมูกบวมก็หายใจไม่ออกก็กรน
อ๋อก็กรน
ใช่ค่ะ
จริงๆนะถ้าวันนี้ฟังเนาะอันนี้แค่ประเด็นเพิ่งเริ่มนะไม่ใช่เรื่องเล็กนะในกรณีถ้าเราสังเกตว่าเอ๊ะลูกเราเนี่ยอาจจะไม่เข้าข่าย
เหมือนเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วมัน
ปกติแล้ว เออ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบเอ้ยวันนี้เป็นสายไปเล่นซนมาหรือเปล่าลูกก็เลยแบบเอ้ยนอนกรนหรือเปล่าแต่ต้องลองสังเกตค่ะคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ค่ะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าใน1สัปดาห์เนี่ยถ้ามันแบบ
เหมือนใช่ค่ะ อืม
เอ้ยดูแล้วไม่น่ากังวลอาจจะแค่1-2วันใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติโอ้โหกรนทุกวันเลยอย่างนี้
อ่า กลทุกวันเริ่มต้องเริ่มสังเกตแล้วว่ามีอะไรที่
อืม
ดูผิดปกติไปกว่าเดิมหรือเปล่ามีหยุดหายใจไหมคุณพ่ออันนี้ก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่สังเกตบุตรหลานตอนนอนหลับนะคะ
อ๋อ อืม อืม
ว่า มีช่วงที่หยุดหายใจไปหรือเปล่าหรือว่าตอนหายใจมีความลำบากในการหายใจมีนิ่งไปแล้วก็ ต้องหายใจขึ้นมางับ
แบบเฮือกอย่างนี้ใช่ไหม
อากาศเข้าไปเฮือกขึ้นมาแบบนี้ค่ะอันนี้เรียกว่า
อืม
ไม่ดีละต้องรีบมาพบแพทย์ใช่ค่ะ
ไม่ปกติแล้วต้องมาพบแพทย์มาปรึกษาแพทย์แล้ว
อืม
หากพูดถึงผลเสียบ้างคุณหมอ
อืม
เพราะว่าจริงๆเท่าที่ฟังมานี่
โอเค
<laughs> ยังไม่ค่อยเห็นผลดีสักเท่าไหร่เนาะโอ้ถ้าผลเสียของการนอนกรนล่ะโอ้
ใช่ โอเค อันดับแรกก็คือก็แน่นอนส่งผลต่อเรื่องของพัฒนาการการเจริญเติบโต
อ๋อ
พอเด็กนอนไม่พอใช่ไหมคะก็จะ
ค่ะ
เป็นไงคะโกรทฮอร์โมนอาจจะไม่หลั่ง
อ๋อความสูง
ทำให้เด็กไม่โตตัวเล็ก
ตัวเล็กอืม
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
อ๋อ
อันที่สองส่งผลต่อสมองแน่นอน
อืม
ส่งผลต่ออารมณ์เด็กอาจจะก้าวร้าวหงุดหงิด
ค่ะ หงุดหงิดอืม
ซุกซนมากกว่าปกติ
อ๋อ
เด็กบางคนก็เริ่มสมาธิสั้นมีปัญหาการเรียน
อ๋อ
ส่งผลต่อการเรียนรู้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะถ้าเป็นเยอะมากๆส่งผลต่อหัวใจค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเยอะมากอาจจะทำให้มีหัวใจโตได้ค่ะ
โอ้แสดงว่าส่งผลค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะคะเท่าที่ฟังมานี่
ใช่ค่ะ
ในช่วงของเด็กที่คุณหมอบอกอายุ2-8ขวบเนี่ยมันเป็นในช่วงของการพัฒนาการหลายๆด้าน
หลายๆด้าน
นะคะก็อาจจะส่งผลได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบประสาทสมองนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งผลไปยังหัวใจได้ด้วยนะคะสภาวะอารมณ์อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องสังเกตว่าเอ้ย
อืม
เขานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอมีอาการนอนกรนและส่งผลว่าวันนี้ลูกเราหงุดหงิด
อ๋อ ลูกดูไม่สดชื่นอาจจะไม่สดชื่นปวดหัวบางคนนอนไม่พอที่เป็นเยอะๆตื่นมานั่งกลางดึกก็มี
ดูไม่เฟรชดูไม่สดชื่น อ๋อ
มีปัญหาการเรียนคุณครูก็จะเริ่มบอกว่าซุกซนให้ทำงานในห้องก็จะเดินไปเดินมา
อื
อืมค่ะ
โอ้อันนี้ต้องระวังแล้วก็ต้องสังเกตหากลูกเรามีพฤติกรรมการนอนกรนที่อย่างเราคุยกันไปต้องตอนต้นรายการเนาะก็อาจจะต้องมาปรึกษาแพทย์เนาะเพื่อวินิจฉัยแล้วก็แนวทางการรักษาที่ถูกต้องต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่อยากรู้แหละปาเองก็อยากรู้ว่าไอ้การนอนกรนเนี่ยก็ได้ยินเนี่ยกรนขอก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 แต่ว่าลักษณะของการนอนกรนนะการนอนกรนลักษณะไหนเสียงยังไงเป็นยังไงมันถึงต้องรีบเลยรีบไปพบแพทย์คุณหมอ
อืม อ้าว อ่าโอเคก็อย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่าเป็นน้อยๆ1 ถึง 2 ครั้งก็คือถือว่า
อ่า
ไม่เป็นไรกลเป็นปกติ
ปกติ ยังได้อยู่
อ่ะแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆสองหัวข้อแล้วกันในกลุ่มที่เป็นเยอะ
อ่า อ่า
กับกลุ่มที่เป็น รุนแรง
อ่า
เป็นเยอะเนี่ยเท่าไหร่ก็คือ
ค่ะ
มากกว่า3ครั้งต่อสัปดาห์
อืม
มีอาการกรนมากกว่า3ครั้งต่อสัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นบ่อยเป็นบ่อยก็ต้องรีบไปพบแพทย์
ค่ะ
กลุ่มที่2คือเป็นรุนแรงก็คือมีภาวะหยุดหายใจร่วมด้วย
อืม อ๋อ
พ่อแม่ต้องสังเกตกรนน้องกรนอยู่แล้วก็นิ่งไป
ค่ะ
แล้วก็เฮือกขึ้นมาเหมือนคนจมน้ำขึ้นมางับอากาศหายใจอันนี้เรียกว่ามีภาวะหยุดหายใจไม่ดีแล้วต้องมาหาหมอ
อืม อืม
อันที่3ก็คือมีอาการของการบ่งชี้ถึงของการขาดออกซิเจน
อ่า
อย่างเช่น ปัสสาวะรดที่นอน
อ๋อ
โดยเฉพาะคนที่เคยกั้นปัสสาวะได้แล้ว แล้วก็อยู่ๆดีๆก็กลับมาปัสสาวะรดที่นอนใหม่
ค่ะ อ๋อ อืม
หรือมีอาการอื่นๆไม่สดชื่น มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ซุกซนมากกว่าปกติ
อืม
สมาธิสั้น
อืม
เนี่ยค่ะก็เป็นภาวะแทรกซ้อนของอาการขาดออกซิเจนขณะหลับค่ะต้องรีบมาพบแพทย์ค่ะ
นี่กำลังนั่งนึกตัวเองเลยเป็นหรือเปล่า <laughs> ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอเหมือนกันนะคะอ่ะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้รู้ถึงลักษณะและเรื่องของการสังเกตว่ามันมีลักษณะอาการยังไงเป็นเยอะหรืออะไรอันนี้ในกลุ่มของ3ครั้งต่อสัปดาห์
สามครั้งสัปดาห์ก็คือเป็นถี่
อ่า
กับอันที่สองกลุ่มที่เป็นรุนแรงม
อืม รุนีแรง
หยุดหายใจมีภาวะแทรกซ้อนเนี่ย
อันนี้ก็จะแบ่งเป็น2ประเด็นเนาะ
ใช่ โอเค
อันนี้ก็พอเรารู้แล้วมันมีผลเสียยังไงอาการเป็นยังไงลักษณะยังไงเริ่มอยากรู้แล้วคุณหมอว่าวิธีการตรวจรักษา
โอเค
ทำยังไงได้บ้าง
เมื่อคุณพ่อคุณแม่สังเกตลูกหลานบุตรหลานของว่ามีอาการแบบนี้พามาพบแพทย์ใช่ไหมคะคุณหมอก็จะซักประวัติตรวจร่างกายก็จะตรวจตั้งแต่บริเวณศีรษะใบหน้าดูจมูกมีจมูกบวมไหมเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสอักเสบหรือเปล่า
อืม อ่า อ่า
ตรวจในช่องปากช่องคอนะคะดูต่อมทอนซิลโตหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็รวมถึงตรวจหัวใจด้วยแล้วก็ต้องดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นหรือยัง
ค่ะ อืม
นอกจากนี้เราก็ไปเอ็กซเรย์ดูบริเวณศีรษะด้านข้างเพื่อดูขนาดต่อมอะดีนอยด์แล้วก็ดูช่องทางเดินหายใจว่ามีตีบแคบเยอะน้อยแค่ไหน
อืม อ่า
หลังจากซักประวัติตรวจร่างกายแล้วมีอาการชัดเจนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเริ่มการรักษาเบื้องต้น
อืม
เราจะให้ใช้ยาพ่นจมูกกับยากินต้านภูมิแพ้นะคะ
อ่า
ให้ไปแล้วเราก็จะมีการนัดติดตามเพื่อประเมินผลว่ากรนลดลงไหมดีขึ้นไหมดูขนาดต่อมว่ายุบลงหรือเปล่านะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าหากว่า ไม่ตอบถ้าเกิดว่านัดมาดูแล้วไม่ตอบสนองต่อยาก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังคงมีปัจจัยกระตุ้นอยู่อย่างเช่น
ค่ะ อืม
ติดหวัดซ้ำๆหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ไม่ได้
เออเป็นบ่อยๆอืม
นี่ก็ต้องมาประเมินว่าเอ๊ะ รักษาด้วยยาไม่หาย
เออ
จะต้องทำไงต่ออาจจะเป็นต้องพิจารณาเรื่องของการผ่าตัดต่อไป
อ๋อค่ะถ้าพูดถึงคำว่า sleep test เนี่ย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ประชาชนเนี่ยเขาจะโทรเข้ามาที่โรงพยาบาลค่อนข้างเยอะว่าโรงพยาบาลเด็กมีตรวจ sleep test หรือเปล่านะคะแต่ว่าจริงๆอยากให้คุณหมออธิบายว่า sleep test มันคืออะไรแล้วก็ถ้ามันมีตรวจแล้วมันตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอเค Sleep Test นะคะหรือว่า Polysomnography เนี่ยเป็นการตรวจมาตรฐานที่แม่นยำที่สุดที่ใช้ในการวินิจฉัยภาวะหยุดหายใจขณะหลับเป็นการตรวจด้วยคอมพิวเตอร์นะเขาจะมีแผ่นแปะบริเวณศีรษะบริเวณหน้าอกข้อเท้านะคะก็จะวัดออกซิเจนวัดคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ดูลักษณะการหายใจนะคะดูคลื่นสมอง
ค่ะ อืม
นะคะเวลาแปลผลเนี่ยก็จะแปลผลออกมาได้ว่ามีการหยุดหายใจขณะหลับกี่ครั้งต่อชั่วโมง
อืม
ดูปริมาณออกซิเจนที่ต่ำที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างนอนหลับ
อื
นะคะ เด็กต้องมานอนที่โรงพยาบาลคืนหนึ่ง
อ๋อต้องทำที่โรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนเฝ้าเพื่อดูว่าที่เราติดไว้มันไม่หลุดอะไรอย่างนี้นะคะคืนหนึ่งก็จะแปลผลได้
อืม อ่าแต่ว่าการทำ
นะคะ
sleep test นี่ต้องพบแพทย์แล้วก็ให้แพทย์เป็นผู้สั่งทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะถามว่าขอทำได้ไหม <laughs> เพราะว่า
<laughs> ต้องมาพบแพทย์ก่อน
ก็ต้องมาพบแพทย์วินิจฉัยแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนการวางแผนการรักษาเนาะว่ามีโอกาสเสี่ยงหรือมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยที่จำเป็นจะต้องทำหรือเปล่า
อ่า ใช่ค่ะ ใช
ใช่ไหมคะเพราะได้ข่าวว่าคิวการทำ
่
sleep test นี่ก็ ยาวพอสมควร
ค่อนข้างยาวเลยค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะก็พอได้เข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรแล้วตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม อ่าก็ตรวจได้ตั้งแต่3ขวบขึ้นไปนะคะเพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้อาจจะไม่ร่วมมือนะคะเพราะว่า
อ่า อืม
อุปกรณ์การตรวจมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเด็กอาจจะ
อืม
หลับไม่สนิทนะคะอืมค่ะ
อ่า เนาะเพราะมันต้องติดอย่างที่คุณหมอบอกนะหลายจุดอ่ะ
ใช่ หลายจุด
โอเคก็ตั้งแต่3ขวบขึ้นไปนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์นะคะเป็นผู้สั่งตรวจนะคะ หากพูดถึงวิธีการรักษาแบบนี้ไปแล้วที่เราพูดถึงเนาะการทำ
อืม
sleep test แนวทางในการรักษาอื่นๆมีไหมคะอาจารย์คะ
อ๋อ ก็คือเมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไป บ้างแล้วนะคะว่า เบื้องต้นเราจะให้เป็นยาพ่นจมูกแล้วก็ยากินต้านภูมิแพ้
อ่า ค่ะ
ทีนี้ก็มาประเมินถ้าหายก็คือโอเคแต่ถ้าไม่หายเราก็ต้องมาพิจารณา
อ่า
step ถัดไปว่าพิจารณาถึงการผ่าตัด
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของต่อมทอนซิลอะดีนอยด์โตนะคะการรักษาลำดับถัดไปก็คือการผ่าตัดต่อมทอนซิลอะดีนอยด์นะคะอันที่หนึ่งถ้าโตแน่ๆก็ผ่าตัด
ค่ะ อืม
แต่ถ้าทอนซิลอะดีนอยด์ไม่โตเราก็มาดูจาก sleep test นะคะว่ามีหยุดหายใจเยอะหรือเปล่า
อืม
ถ้าหยุดหายใจเยอะก็ผ่าตัด
อืม
แต่ถ้าไม่เยอะอาจจะรอไปก่อนรักษาภูมิแพ้อะไรไปโตขึ้นภูมิคุ้มกันดีขึ้น
อ่า
ป่วยน้อยลง
อ่า
เขาอาจจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
อืม
นะคะพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดนะคะ
ค่ะ
ก็ เมื่อไหร่ผ่า
อ่า
ผ่าตัดต่อมทอนซิลอะดีนอยด์เนาะ แน่ๆเลยก็คือเมื่อมันโต
เพราะมันโต
เมื่อมันโตอันที่หนึ่งโตอันที่สองเมื่อมีภาวะนอนกรนร่วมกับหยุดหายใจขณะหลับ
อ่า ค่ะ อืม
ที่รุนแรงนะคะ
ค่ะ
อันที่สามในกรณีที่ ป่วยบ่อยๆทอนซิลอักเสบบ่อยๆ
อ่า อืม
ปีหนึ่ง6-7ครั้ง
โอ้โหเยอะนะ
เยอะใช่ค่ะกรณีก็คือแทนที่ต่อมทอนซิลมันจะทำหน้าที่ได้ปกติและการที่ป่วยบ่อยๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันก็ไม่สามารถทำงานได้ปกติมันก็กลายเป็นพังผืดเป็นอะไร
อืม อ๋อ
ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเพราะฉะนั้นการตัดออกก็จะเป็นการช่วยให้เด็กหายป่วย
หายป่วยอ๋ออ้าวอะคุณหมอเราถ้าตัดออกไปแล้วว่า
ค่ะ
มันจะใช้ชีวิตไม่ได้เหมือนเดิมไหมหรือว่ามัน
อ่า
เราถ้าตัดไปแล้วแล้วฉันยังป่วยบ่อยอยู่อีกล่ะอย่างเงี้ย
โอเคเป็นคำถามยอดฮิตนะคะที่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะกังวลว่าเอ๊ะตัดไปแล้วลูกจะป่วยบ่อยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหมอต้องบอกว่าในช่องคอของเราเนี่ยมีต่อมน้ำเหลืองค่อนข้างเยอะกระจายอยู่ด้านในคอปริมาณมากไม่ได้มีแค่ทอนซิลกับอะดีนอยด์เท่านั้นที่ทำหน้าที่จับเชื้อโรคถึงแม้ว่าเราตัดออกไปก็ยังมีส่วนอื่นทำหน้าที่อยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าลูกจะป่วยบ่อยนะคะ
อ่า อ่า อืม ค่ะ อ่า อืม อ๋อ อืมอ๋อแสดงว่าเป็นความเชื่อที่ผิดเนาะเพราะว่ามันเวลาจะผ่าตัดก็ต้องมีคำถามแบบนี้ถูกไหมคะเพราะว่า
ใช่ ถามกันทุกคน
เขาก็ค่อนข้างกังวลใช่ไหมว่าเอ๊ะลูกตัดออกไปแล้วแล้วจะทำยังไงมันจะต้องป่วยบ่อยไหมหรือว่าจะมีภาวะอื่นร่วมด้วยมีอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่าอ๋อ
<laughs> อืม อืม ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าตัดออกแล้วมันก็ยังมีส่วนอื่นๆอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่มีส่วนอื่นๆทำหน้าที่แทนอยู่
อ่าก็สบายใจแล้ว
อืม
นะคะ แล้วถ้าการดูแลภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นระหว่างผ่าตัดล่ะ
อ่า โอเคแล้วก็เท้าความเรื่องของการผ่าตัดก่อนการผ่าตัดต่อมทอนซิลอะดีนอยด์เนี่ยไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่มากนะคะสามารถทำได้พร้อมกันในทีเดียว
อืม อ๋อ
ตัดพร้อมกันไปเลยเราจะใช้วิธีอ้าปากแล้วก็ใส่เครื่องมือเข้าไปผ่าข้างในเพราะฉะนั้นจะไม่มีแผลภายนอกนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวล
อ่า อืม
นะคะ ใช้เวลาผ่าตัดไม่นานนะคะแล้วแต่เทคนิคของคุณหมอแต่ละท่านก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นประมาณ1-2วันนะคะ
อ่า
หลังผ่าเนี่ยเราก็จะเฝ้าระวังเรื่องของ เนื้อเยื่อบริเวณแผลผ่าตัดบวมนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีหายใจดังอยู่ได้อาจจะมีหายใจลำบากนะคะอันที่สองเลยก็คือเรื่องของเลือดออก
อืม ค่ะ
หลังผ่าตัดเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดเนี่ยเราจะให้รับประทานอาหารเหลวเย็น
อืม อ่า
ประมาณสัปดาห์หนึ่งเราจะยังไม่ให้รับประทานข้าวปกตินะคะเพราะว่าแผลเราเพิ่งผ่าตัดมันอาจจะไปครูดแผลเราทำให้เลือดออกง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะให้กินเหลวเย็นนมเย็นไอศครีมอะไรแบบนี้ค่ะไปประมาณสัปดาห์หนึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ อืม อาหารเดี๋ยวเย็นก่อนอ๋อ อืม อืม
นะคะ
เนาะก็เหมือนเป็นการช่วยสมานแผลข้างในไปด้วยเนาะมันเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วคุณหมอก็จะนัดมาตรวจติดตามดูว่าแผลเป็นยังไง มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นไหมส่วนภาวะนอนกรนเนี่ยมันจะไม่หายทันทีหลังผ่านะคะ มันจะเฉลี่ยต้องรอแผลหายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
1-2 สัปดาห์อาการนอนกรนจะค่อยๆดีขึ้น
อื
นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์แรกอาจจะยังกรนอยู่ได้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจ
ม ก็ไม่ต้องตกใจเนาะแต่จริงๆแล้วในเรื่องของการผ่าตัดก็จะต้องมีคำแนะนำก่อนผ่าตัดอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็การดูแล
ใช่
บุตรหลานหลังผ่าตัดเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมจากคุณแม่ถามเข้ามาว่าเอ้ยขอสอบถามเพิ่มเติมเลยค่ะคุณหมอคะไอ้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกอ่ะ
ค่ะ อ่า
โอ้มันใช้กับเด็กได้จริงเหรอ
อ๋อ ต้องพูดอย่างนี้ค่ะในการรักษาการนอนกรนในเด็กกับผู้ใหญ่จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ
อ่า
ในของเด็กเนี่ยการรักษาอันดับหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าต่อมเด็กเนี่ยมักจะมีต่อมทอนซิลอะดีนอยด์โตเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการผ่าตัด
ค่ะ อ่า
จะไม่เหมือนผู้ใหญ่
ค่ะ
ผู้ใหญ่ต่อมไม่โตแล้ว
อ่า
ก็ไปใช้เครื่องอัดอากาศออกซิเจน
อืม
ทีนี้ในของเด็กเนี่ย เราผ่าตัดต่อมทอนซิลอะดีนอยด์ มักจะหาย
อ่าอืม
นอนกรน 85% อาการดีขึ้นไม่กลับไปนอนกรนอีก
อืม อ่า
เว้นแต่ว่ามีบางรายที่ไม่หายทีนี้เราก็ต้องมีการส่งตรวจซ้ำถ้ายังหลงเหลือภาวะหยุดหายใจขณะหลับอยู่เนี่ย ก็ ค่อยกลับมาพิจารณาใช้เรื่องของ เครื่องอัดอากาศออกซิเจนค่ะ
อื
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เนื่องจากเด็กนะคะเพราะว่าเครื่องอัดอากาศออกซิเจนมันก็จะเป็นหน้ากากครอบแบบนี้
ม
มันก็จะเกิดความไม่สุขสบายขณะใช้
อ่า
เด็กมักจะไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบ
และกดหน้าอาจจะส่งผลกระทบต่อโครงหน้า
โครงหน้าอีก
ได้นะคะ
อ้าวก็เป็นความรู้ใหม่นี่ป้าก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสายวิชาชีพเนาะแต่พอแบบเข้าใจในมุมของคุณพ่อคุณแม่เนาะก็จะมีความเป็นกังวลมีความสงสัยนะคะ
อ๋อเพิ่มเติมนี้อีกค่ะน้องปาลดน้ำหนักค่ะ
ค่ะ อ่า
ในเด็กอ้วน
โอ้
แนะนำเลยค่ะแค่ลดน้ำหนักก็หายกรนแล้ว
โอ้ต้องลองเพราะว่า
ต้องทำร่วมกัน
อืม
ต้องทำร่วมกันนอนกรนใช่ไหมถ้าก็รักษาอะไรได้เราก็ควรจะรักษาหลายๆทางร่วมกัน
เออ ไปพร้อมๆกันเลย
ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักรักษาภูมิแพ้
แพ้อ่า
ต่อมทอนซิลอะดีนอยด์แล้วก็จัดการไป
อืมก็
ใช่ค่ะ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว <laughs> นะคะ อ่ะพูดถึงวันนี้ก็พอจะเริ่มเข้าใจในอาการหรือว่าของการนอนกรนในเด็กเนาะจริงๆแล้วอาจารย์ถามหน่อยว่าลักษณะอาการกรนปัจจัยเสี่ยงที่เราพูดไปทั้งหมดเนี้ยถ้าเทียบกับในวัยอย่างเราอย่างปาเนี่ย
อืม อืม อืม
เป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันปัจจัยเสี่ยงมันคล้ายคลึงกันไหม
ไม่คล้ายซะทีเดียว
อื
ในเด็กเล็กเนี่ยมักสาเหตุมักจะเป็นจากต่อมทอนซิลอะดีนอยด์โตเพราะว่า
ม อืม
ในช่วงอย่างที่กล่าวไว้ว่าเด็กอนุบาลถึงประถมต้นเนี่ยต่อมเขาจะมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับอายุของเขาแต่พอเราโตขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ร่างกายเราเจริญเติบโตมากขึ้นช่องคอเราขยาย
อืม
เราไม่ค่อยป่วย
อ่า
ต่อมมันยุบไป ต่อมมันยุบไปเพราะฉะนั้นสาเหตุหลักของผู้ใหญ่นอนกรนอาจจะไม่ได้เกิดมาจากต่อมทอนซิลอะดีนอยด์โตแต่ผู้ใหญ่อาจจะเกิดจากหนึ่งภาวะอ้วน
อ๋อ
มีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อเยื่อรอบคอเยอะหรือว่าเกิดจากการหย่อน
อืม อ๋อ รีบจับคอตัวเอง
เป็นการหย่อนของเนื้อเยื่อหลายๆส่วนในช่องคอค่ะ
<laughs> อืม
ตั้งแต่เพดานอ่อนโคนลิ้น
อ่า อ่า
ค่ะหรือว่าส่วนต่างๆแล้วก็จะมีการประเมิน ประเมิน ดูว่ามีปัญหาจุดไหนต้องแก้จุดไหน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆวันนี้คุณผู้ชมเราเนี่ยก็มีหลากหลายช่วงอายุนะคะก็อาจจะเป็นข้อสงสัยได้ฉะนั้นก็ถ้าเราในมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอว่าถ้าสมมติว่าท่านใดที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็มีความกังวลว่าลูกเราเป็นหรือว่ามีอาการแบบนี้เปล่าก็แนะนำให้ไปพบแพทย์
อืม อืม
นะคะสุดท้ายนี้ก็อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับการมาใช้บริการ
อ่า
ที่คลินิกหูคอจมูกของสถาบันสุขภาพเด็กค่ะคุณหมอเชิญค่ะ
ขอคัดแบบหนึ่ง
ได้
<laughs> เดี๋ยวนะหมอต้อง
5 4 3 2
คุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากถึงคลินิกหูคอจมูกของเรานะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ทราบว่าของเรามีให้บริการไหมแล้วก็มีวันไหนบ้างค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะก็คลินิกหูคอจมูกนะคะก็จะเปิด วันราชการนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เริ่ม8โมงถึง4โมงเย็นแต่ว่าจะรับบัตรตั้งแต่8โมงถึงเที่ยงค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่
คุณ
สังเกตว่าบุตรหลานมีความผิดปกติยังไงก็พามาปรึกษาได้ค่ะ
แนะนำย้ำนะคะเฉพาะวันเวลาราชการเท่านั้นนะคะวันหยุดนะคะจะเลิกเสาร์อาทิตย์เราไม่มีให้บริการในแผนกหูคอจมูกนะคะเพราะมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามอยากจะพาลูกมาพบคุณหมอหูนะคะช่วงวันเสาร์อาทิตย์
อืม อืม
นะคะวันนี้คุณหมอก็มาย้ำกับเราแล้วว่าเราให้บริการเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นวันราชการนะคะคุณหมอตรวจครึ่งวันเช้าแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยถ้ารับบัตรแล้วก็จะได้ตรวจจนคนไข้หมดเลย
ถึงเย็นใช่อืม
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามรายการที่นี่มีหมอเด็กแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการที่นี่มีหมอเด็กหมดเวลาลงแล้วขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ